สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คำว่าลื่นครับ ลื่น คุณสุขุมศรีสมบัติจากจังหวัดสงขลา ส่งมาให้ครับที่จริงก็เป็นตากลองทำรายการนี้แหละครับ แกบอกว่าคำว่าลื่น ไม่ถึงว่าการที่ ทำเกินพอดีครับ มักอินเนในเรื่องของการพูดแล้วครับ เมื่อเด็กๆปะเนี้ย เวลาผู้ใหญ่ให้ความสนิทสนม เวลาพูดเวลาจ้าไม่คอยให้เกียรติผู้ใหญ่ พูดเกินพอดี พูดเกินจำเป็น สิ่งที่ไม่ควรพูดกับผู้รักผู้ใหญ่ ก็พูด หรือ ทำไปกันก็ได้ครับ นี่คือคำว่าเลิน ถ้าแรงภาษา โดยทั่วไปในภาคใต้อาจเทียบได้กับคำว่าปีนเท้าก็ได้ครับท่านผู้ชม คือสิ่งไหนที่ไม่ควรอีพูด ไม่ควรอีทำแต่กลับพูดกลับทำลักษณะปณีโดยทั่วไปว่าปีนเท้าแต่ก็มีการใช้คำว่าเลื่น ในไล่จังหวัดในภาคใต้เช่นจังหวัดสงขลาจังหวัดพัทลุง แถวๆนั้นนะครับใช้คำว่าลื่น เฮ้ ไอ้ล้านเบา สู้อย่าเที่ยวลื่นนักแรงที แหละมันผ่าหมากไปแล้วแหละ อันนี้แสดงว่าไอ้ล้านคนนี้นี่ พูดไอ้ไรเกินพอดี ไม่สมที่เป็นเด็ก ครับนี่คือคำว่าลื่นในภาษาไทยภาคใต้ครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ